สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เช่นเคยก็มีคลิปสรุปการสอนประจำวันนะคะ สำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้มาออนไซต์นะคะ อ่ะ สิ่งที่ต้องไปทำก็คือในสมุดวันนี้จะมี อ่า เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้เขียนตามรอยปะตัวเลขนะคะ เลขนี้เลย เลขเก้านะคะ เลขเก้า ให้เด็กๆเขียนทั้งสองหน้าเลยนะคะ ตามรอยปะนะคะ สำหรับ เอ่อ นักเรียนที่หยุดไปยังไม่ได้รับแบบเรียน แบบเรียนไปนะคะ ผู้ปกครองสะดวกมารับที่โรงเรียนมารับได้เลยนะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ อ่ะ เลขเก้าเขียนอย่างไร ตามรอยเส้นปะเด็กๆโค้งแบบนี้เลยนะคะ ใต้ล่างได้หัวกลมๆนะคะ ได้หัวกลมๆแล้วตรงลงนะคะ แล้วก็งอเป็นตะขอไปตามรอยปะแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็จะได้เป็นเลขเก้านะคะ เขียนให้ครบทั้งสองหน้าเลยนะคะ ครบแล้วนะคะ ก็จะมีใบงานเสริมทักษะนะคะ แต่เป็น เอ่อ เป็นใบงานสร้างสรรค์ค่ะ อ่า เป็นใบงานนี้เลยนะคะ เราสัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยที่ ยี่สิบสี่ สิ่งของเครื่องใช้เนาะ ใบงานนี้ก็จะเป็นใบงานสร้างสรรค์จำนวน สาม ใบนะคะ ให้เด็กๆแบ่งทำก็ได้ วันศุกร์หนึ่งใบ วันเสาร์หนึ่งใบ และวันอาทิตย์หนึ่งใบก็ได้นะคะ อ่า ในใบงานสร้างสรรค์นี้อาจจะมีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ อาจจะเป็นกาว กรรไกร ก็อยากจะ รบกวนให้ผู้ปกครองช่วยดู แล้วก็มีส่วนร่วมในการทำใบงานด้วยนะคะ ในใบงานนี้ให้ทำอะไร ใบงานนี้ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะเลยนะคะ ต่อเติม เป็นอุปกรณ์ เรียกว่าอะไรนะ อันนี้ไดร์เป่าผมนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะแล้วก็ระบายสีด้วยนะคะ นี่เขาให้อีกด้านหนึ่งมาแล้ว เราก็ระบายสีเพิ่มเติมในส่วนที่เป็นเส้นปะนะคะ ลากเส้นเสร็จแล้วแล้วก็ระบายสีเพิ่มเติมนะคะ ให้เป็นไดร์เป่าผมเลยนะคะ เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ไดร์เป่าผมทำให้ผมแห้งนะคะ อันหนึ่งหน้าผ่านไป เป็นหน้าที่สองนี่ให้แบบนี้เลยก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องดนตรีไทยต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระนาดจะเข้ ซออู้ ซอด้วงอะไรต่างๆนะคะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ ระบายสีเสร็จแล้ว ระบายสีเครื่องดนตรีไทยด้านล่างนี้เลยนะคะ ระบายสีเสร็จแล้วตัดนะคะ ในขั้นตอนนี้ต้องให้พี่หรือว่าผู้ปกครองช่วยนะคะตัดเสร็จแล้วก็นำไปแปะนี่ด้านบนเลย จะมีเด็กๆที่เล่นเครื่องดนตรีต่างๆนะคะ เขาให้เป็นเงาไว้เด็กๆก็ตัด ด้านล่างที่เราระบายสีเสร็จแล้วไปติด ในเด็กแต่ละคนนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ ให้ถูกต้องสวยงาม อันนี้เป็นเครื่องดนตรีแบบดีดสีตีเป่ามีครบเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วต่อไปสุดท้ายเป็นลูกอะไร เป็นอุปกรณ์กีฬาอย่างหนึ่งลูกกลมๆนะคะ เตะกันบนสนามนั่นก็คือลูกฟุตบอลนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ทำอะไรคะนำเศษวัสดุมาปะติดนะคะ แต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆเลยก็อนุญาตให้ระบายสีก็ได้เนาะ แต่ถ้าใครมีเศษวัสดุที่นำมาติดตกแต่งได้ก็นำมาทำได้นะคะ เด็กๆอาจจะแบ่งใบงานนี้แบ่งทำก็ได้นะคะ เพราะว่าให้ไปศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย เด็กๆอาจจะค่อยๆทำไปทีละแผ่นทีละแผ่นก็ได้นะคะ แต่ขอให้ผู้ปกครองช่วยมีส่วนร่วมในการดูแลในการทำใบงานด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยสิ่งที่จะฝากไว้เล่มสคูลพาร์ทนะคะ ถ้าใครบันทึกแล้วนำใส่ซองการบ้านเด็กๆมาด้วยเนาะคุณครูจะได้ตรวจสอบเนาะขอบคุณผู้ปกครองที่บันทึกตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันเลย แต่ผู้ปกครองท่านใดที่ยังไม่ได้บันทึกในเล่มสคูลพาร์ทนะคะ ตอนนี้ยังบันทึกทันนะคะ ให้เริ่มบันทึกได้เลยนะคะ ตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันปัจจุบันเลย อยากให้บันทึกเป็นประจำทุกวันทุกวันนะคะ ถ้านำใส่ซองการบ้านมาคุณครูก็จะตรวจดูด้วยนะคะว่าได้บันทึกไว้เป็นประจำหรือเปล่านะคะ หลังจากกิจกรรมเหล่านี้แล้วก็อยากให้ฝากไว้ฝึกเป็นประจำประจำเลยก็คือการอ่านพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูก ภาษาอังกฤษ A ถึง Z แล้วก็การนับจำนวนจดจำตัวเลขนะคะ อยากให้ฝึกเป็นประจำประจำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ